ช่วยหน่อย
อะไรนะ
ช่วยหน่อย
ช่วยอะไร
เอาขึ้น นี่อะไรเนี่ย
อะไร เอาเลยเอาหยิบมารยาทอะไรถอดรองเท้าก่อนนะมา เอาขึ้นนะ เอาลุกสิ
เราจะ
ลุก <chuckles> แหม
เอานี่นี่
เฮ็ดแขวทำไมกัดเอาไว้นะ
โอ๊ย
อืมเออนั่นแหละ ด่าได้ทีเนี้ย อืม ไปไหน
เข้าห้องน้ำ
เอาจะสั่งน้ำเนี่ยไม่ขายน้ำเหรอ
ขายค่ะ
วันนี้มาขายอยู่ไหน
อรัน
อยู่ไหนนะ
สระแก้ว
โอ้แม่ค้าย้ายถิ่นฐานครับมาเปิดอยู่อรัญแล้วนะครับผู้ใดสิตามมาซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปโรงเกียร์นะคะ
โรงเกียร์
ที่ทำงานเก่าเราเองค่ะ
เอาคนที่ที่ไหนทำไมถึงพูดว่าโรงเกียร์
คนอรัญค่ะ
คนอรัญ
คนจังหวัดสระแก้วค่ะ
โอ้แสดงว่ากลับมาถิ่นเดิมถิ่นเก่าเลยใช่ไหม
ก็กลับมาตามสัญญาที่เคยบอกไว้ค่ะว่าจะกลับมา
ว้าว
เดี๋ยวว่าไม่รู้ว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะจะเราจะไปตลาดโรงเกลือค่ะ ที่ทำงานเก่าเราค่ะ
อ๋อแล้ว
กับผัวเก่าอยู่ที่นั่นค่ะ
ว้ายมีซุหม้องซุบ่อนเลยเนาะผัวนี่
มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยเราสิ
เรามาอยู่ไทยเราก็เอาผัวไทย เรากลับไปนู่นเราก็ไปหาผัวเก่า
อ๋อ อ๋อสิข้ามฝั่งไปพู้นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
เราไปเจอกันค่ะ ตอนไหนไม่รู้ค่ะ
ไปไหนนะ
ตลาดโรงเกลือ
โรง โรงเกียร์
ตลาดโรงเกียค่ะ
ตลาดโรงเกียร์
ตลาดโรงเกีย
อืม โอ้
อ้าว ยังบ่มี
<chuckles> อืม ไป เร็ว ท่ากินน้ำอยู่เดะนี่ นี่ครับร้านน้ำร้านใหม่ของแม่ค้า อุดหนุนนะครับมาอุดหนุนนะครับเด้ออยู่แถวตลาดโรงเกียร์ครับ อรัญประเทศ